ค่ะวันนี้ทางร้านเรานะคะก็ มีน้องๆมาใช้บริการเป็นศิลปินดารา แปลกใจมากทำไมมาพร้อมกันหมดทุกคน เริ่มตั้งแต่คนแรกนะคะ โต๊ะแรกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
น้องอะไรคะ
ขนมจีน
น้องขนมจีนนะคะ
กระเซิงวะ
กระเซิงมากไม่เป็นไรเซอร์ไพรส์เพราะว่าถัดจากนี้ไปมีดาราอีกนะคะ
เซอร์ไพรส์กว่า
ดาเซอร์ไพรส์กว่าใครนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ใครอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ตุ๊กกี้แน่นอน
สีกีตาร์เจนเซ่นค่ะ
<laughs> อันนี้ซีกีต้าคุณยายใช่ไหมคะ ไม่ใช่ละสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณเอทีวีพูนะคะ
อยู่ข้างๆกับลิงค่ะ
อ้าวเหรอ ไหนดูซิ
วันนี้พาลิงอุรังอุตังมาเที่ยวค่ะ
ไหนดูซิอ้าวโต๊ะนี้เป็นน้องไม้พิรัตนะคะ
ครับพอดีว่าออกมาจากบ้านกับขนมจีนครับผม
มากับขนมจีนเหรอคะ
ใช่
อันนี้แกงไก่
ค่ะ
แล้วนี่พาลิงมาเดินเล่นครับ
พาลิงมาเดินเล่น <laughs> ไม่ใช่
พาลิงมาทำขน
เล่นอะไรไม่
ทำชื่อให้กับหมา
ค่ะ ไหนดูโต๊ะนั้นหน่อยสิคะน้องเต โต๊ะนั้นน้องฉัดนะคะ
นางร้ายช่องเจ็ดค่ะ นางร้ายช่องเจ็ดค่ะ
นางร้ายหรือนางเอกอ่ะ
ไฮไลท์กว่า นางเอกในละครแต่ตัวจริงเป็นนางร้ายค่ะ
อ๋อ
ไม่จริงค่ะ พี่เอใส่ร้ายค่ะ
พี่ชอบใส่ร้ายครับ
เซอร์ไพรส์มากเหมือนนัดกันมาเลยนะคะ
นัดกันมาครับจริงๆนี่เป็นผู้จัดการไหมครับผมอันนี้สัตว์เลี้ยงอยู่ข้าง
เนี่ยค่ะ
สรุปแล้วน้องไม้มีข่าวกับใครกันแน่นี่ก็น้องชาดอันนั้นก็ขนมจีนเจ๊งงนะ
ครับ โอ้โห
ไม้เป็นเพื่อนสาวค่ะ
เพื่อนสาวค่ะเห็นไหมรองเท้าเกียร์ก่อน
นะยุ่งนะ
ไม้ชอบแย่งลิปสติกตลอด
เหรอเอามาทำอะไรอ่ะมาเขียนหน้าพี่เอ
เอามาเขียนคิ้ว อุ้ยน้องฉัดคะ มาด้วยกันต้องช่วยกันสิคะ
เดี๋ยวยังไง
อุ้ย
เดี๋ยวตอนเสร็จทุกคนจะโดนถ่ายรูปนะคะ